วันนี้เราก็มาอัด cover เพลง Creeping Death ของ Metallica กัน
ครับ
นะครับโปรเจกต์นี้เริ่มได้ยังไงครับเริ่มจากพี่สุ่มเนาะ
ครับก็คือเป็นความบังเอิญครับคือว่าผมไปร้านกาแฟร้านหนึ่งแล้วก็เจอหมอบิว
ครับ
นะครับหมอบิวแห่ง Vintage Studio ที่นี่ก็คุยกันสัพเพเหระแล้วก็เหมือนหมอบิวเขาก็ถามผมว่าเอ๊ะพี่สุ่มยังเล่นเบสอยู่ไหมอะไรเงี้ยครับคือผมเองอ่ะก็แบบไม่ค่อยได้เล่นแหละคือแบบเอามาเล่นบ้างแต่ว่าไม่ได้ซ้อมอย่างจริงจังหมอบิวเขาก็พูดขึ้นมาว่าเนี่ยผมอยากจะทำเหมือนเป็นการ cover project สนุกสนุกคือแบบหานักดนตรีมาเล่นถ้าพี่สุ่มเล่นเบสได้แล้วก็ผมไปหามือกีตาร์มาอะไรเงี้ย
อืม
ผมก็เลยบอกหมอบิวว่าน่าสนุกคือเหมือนกับแบบก็อยากจะเล่นอะไรแบบเนี้ยโดยที่แบบเราก็ไม่ต้องซีเรียสมากเพราะว่าโอเคการ cover คืออย่างน้อยเราก็ไม่ต้องแต่งเอง
ครับ
แล้วก็เราอาจจะเลือกเพลงที่เราอยากเล่นได้อะไรเงี้ยครับทีนี้หมอบิวเขาก็เลยโอเคถ้างั้นเดี๋ยวผมจะลองแบบไปตามล่าหาสมาชิกอะไรเงี้ยซึ่งผมก็โอเคก็ยินดีเลยคือถ้าเหมือนกับว่ามีโจทย์ให้เราได้แบบได้เล่นเบสได้สนุกสนุกอะไรเงี้ยครับคือผมไม่แน่ใจรายละเอียดแต่ว่าเหมือนกับหมอบิวเขาให้ผมเลือกเพลง
อืม อ่า
ก็คือผมก็เลยเลือกเพลงนี้ขึ้นมาอะไรครับก็เป็น
อ่าครับ
Creeping Death ของ Metallica
แล้วก็หมอบิวก็มาถามผมว่าเอาไหมครับผมบอกเอาครับอยากเล่นครับไม่งั้นผมก็จะไม่ได้ซ้อมเหมือนกันครับ <laughs> ชีวิตก็จะแบบเหมือนหยิบมาดีๆอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าพอมันมีโปรเจกต์ที่เราจะมาอัดเสียงกันจริงจัง
อืม
ก็คือเล่นกันสนุกนะแต่อัดเสียงจริงจังอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบโอเคครับเล่นครับซ้อมครับแล้วก็เข้าใจว่าคุยกับหมอบิวว่าเดี๋ยวหามือกลองแล้วตอนแรกก็ว่าจะหานักร้องด้วย
ครับ อืม
อะไรเงี้ยที่เปิดไว้แล้วก็ได้มือกลองคือ
ครับ
Sitt น่าจะเหมือนพี่ป๊อกแนะนำ
ใช่ครับก็คือเป็นพี่ป๊อกโดยที่หมอบิวอะครับเขาถามทางพี่ป๊อกไปพี่ป๊อกที่
ใช่ไหมครับ อืม
Music Concept อะครับ
ครับ
อืม
แล้วก็พี่ป๊อกเขาก็เลยแนะนำ Sitt มาครับก็เลยได้คุยกับทางหมอบิวครับก็เลยได้มีโอกาสมาร่วมงาน
อ่า ครับ
อืม
ครับก็เลยได้ทีมนักดนตรี3คนละกีตาร์เบสกลองตอนแรกนึกว่าจะหานักร้องแต่พอดีผมไปสนครับแล้วไปเจอเสียงเจมส์เฮดฟิลด์
ครับ
อ่าครับ
ที่เป็น isolate track เพลงนี้พอดีก็เลยไปเอามาจัดการให้พี่เจมเป็นนักร้องให้เรา
ครับ อืมครับ
เราก็ประชุมออนไลน์กันเนาะวันนั้นว่าเราจะเล่นกันยังไงอะไรเงี้ยครับเพราะว่าผมมองว่าต้อง balance ระหว่างความมาตรฐานอะกับความสนุกแล้วก็เราไม่ได้ไปนัดซ้อมกันที่ไหนก็คือวันนี้มาเริ่มเจอกันวันแรกที่นี่พอผมได้เสียงเจมส์เฮดฟิลด์มาผมก็เลย
อืม เริ่มเลย
plan ว่าเดี๋ยวทำ track ให้ทุกคนไปซ้อมดีกว่าก็จัดการเอาเสียงเจมส์เฮดฟิลด์มาคุยตกลงกันว่าเราเล่น tempo 200 BPM ใน
อืม
original น่าจะประมาณนี้แหละแต่เขา original น่าจะไม่ได้อัดกับ metronome อะมีดึงๆหน่อยแต่ว่าก็ผมก็เลยมาจัดการสัดส่วนให้มันเป็น
อืมอืม
track ที่เอาไปซ้อมกันได้แล้วก็นัดกันวันนี้เลยครับกัปตันเตรียมตัวไงบ้างครับ
ก็คือพี่พีทก็ส่ง track มาให้นะครับผมก็เลยมาเตรียมตัวพวก session อะไรต่างๆ เตรียมพร้อมว่ามันมี track อะไรบ้างอะไรครับ
อืม
แล้วก็วางแผนว่าอุปกรณ์ที่ set up ที่จะใช้จะมีอะไรบ้าง
อ่า
set up ไว้ล่วงหน้าครับ พอมาถึงอ่ะพี่ๆทุกคนก็จะสามารถแบบมาถึงประจำเครื่องแล้วเล่นได้เลยอะไรประมาณนี้
อ่า
กลองเป็นชุดของอะไรครับ
กลองที่ใช้วันนี้ก็จะเป็นของ DW Custom Collector ครับก็ของทาง Vintage เอง
เป็น collector ด้วย
ใช่ครับ
รุ่นพิเศษใช่ไหม
ใช่ครับ สีทองอร่าม
สีอะไรเป็นไงครับ
ดีมาก ดีมากครับ
ครับ
แล้วพวกไมค์เมยก็ standard
ใช่ครับไมค์ก็ standard ก็หลักๆของ Overhead ก็จะใช้เป็นไมค์ Vanguard Audio ครับแล้วก็พวก Hi-hat ก็จะเป็น Neumann
อืม
ไปแล้วก็ส่วนพวกทอมพวกกระเดื่องก็จะเป็น Shure Standard อยู่แล้ว
ครับแล้วก็ฝั่ง setup พี่สุ่มเอาเบสมาแล้วก็บอร์ดก็คือชุดที่ใช้ทัวร์ประจำใช่ไหมครับ
อ่า ก็
ใช่ครับก็จะเป็นเอฟเฟกต์ที่เน้นเสียงแตกอะไรเงี้ยครับ อย่างเพลง Creeping Death คือจริงๆ original ผมก็ไม่แน่ใจนะในยุคนั้นว่าเขาจะมีติด distortion หรือมี drive หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันเราก็อยากใส่ความเป็นตัวเราลงไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาเป็น
อืม
เซตก็จริงๆเน้นแค่เสียงแตกอย่างเดียวคือต้องบอกก่อนว่าคือผมเนี่ยไม่ได้เข้าห้องอัดอะไรแบบนี้มานานอย่างการมาถึงแล้วผมเจออุปกรณ์ที่ผมไม่เคยเจออันนี้ผมสามารถเรียกมันว่าอะไรครับ
อืม ครับ
Manley Voxbox
Manley Voxbox คือผมรู้สึกมหัศจรรย์มากเลย <laughs> กับ sound ที่ได้ออกมาอันนี้ผมว่าแล้วแต่เนาะว่าคุณอาจจะชอบการใช้ตู้แอมหรืออาจจะชอบเป็นแบบการจำลอง
อ่า
simulator เป็น cab sim มาแล้วก็แล้วแต่อะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนกับได้มาเจออุปกรณ์ใหม่ๆแล้วรู้สึกเทคโนโลยีสมัยนี้มันไปได้แบบไกลมากจริงๆอะไรเงี้ยครับ
ครับวันนี้ก็คือเบสพี่สุ่มเข้า distortion ตัวหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ direct เข้าไปที่ Manley Voxbox ซึ่ง Voxbox มันเหมือนเป็นไมค์
อืม
pre เนาะ
ใช่ครับ
แต่มันอัดใช้อัดเบสได้ด้วยใช่ไหมครับกัน
ใช่คือจริงๆมันอัดร้องก็ได้อัดเบสก็ได้กีตาร์ก็จริงๆก็ได้เหมือนกันใช่ครับ
อืม
ครับ
คือไอ้ตัวเนี้ยมันก็จะมีทั้ง EQ ในตัวมี Compress ในตัว
อืม
ครบจบอะไรประมาณนี้
อ่า ครับฝั่งของผมก็เอากีตาร์มาตัวหนึ่งครับซึ่งทรงก็ได้แล้วแหละผมเชื่อว่าเห็นภาพก็ทุกคนก็คิดว่ามันได้นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็เอาแอมมาหัวหนึ่ง Comfort
อืม
ครับ
ตัว MK50 ซึ่งเป็นแอม high gain ซึ่งผมชอบมากแล้วก็ปกติผมเล่นที่บ้านอ่ะดอกที่บ้านมันจะแบบเป็น G12 มันจะแบบ70กว่าเนี่ยผมรู้ว่าที่นี่มีไอ้
อืม
cab นี้ครับที่มันร็อกหน่อยเมทัลหน่อยกระชับกระชับหน่อยก็เลยบอกว่าเตรียม
อืม
cab ให้ผมหน่อยผมเอาหัวมาแล้วก็กีตาร์ก็จิ้มตรงเข้าแอมไปเลยครับ
อ่า
เข้า cab แค่นั้นเลยเพราะว่าแอมเนี้ย gain มันเยอะพอที่ไม่ต้อง boost แล้วก็ที่ผมประทับใจคือวันนี้เดินเข้ามาที่ข้างในอะครับปกติแนวเนี้ยเราก็จะนึกว่าแบบวินเทจ30 121 บวกกันปรากฏเข้าไปเป็น
ครับ ครับ
Manley Reference Go ใช่ไหม
ใช่ครับ
เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ครับ
ครับ
อืม
แวบแรกก็คือแบบเพลงโหดขนาดเนี้ย sound metal กีตาร์กับคอนเดนเซอร์มันจะได้เหรอปรากฏว่า
อืม
ครับ
ได้ครับ
ได้
โคตรโคตรกีตาร์โคตรใหญ่โคตรว้าวเลยพอมาเจอกันลองซ้อมกันรอบสองรอบแล้วก็อัด
ครับ
สนุกดีนะครับ
สนุกดีครับ
สนุกครับ
ใช่ครับ
สนุกดีครับผมว่า
ตื่นเต้นด้วย
สนุกไม่ได้เล่นไม่คิดว่าจะได้เล่นเพลงแบบนี้ในห้องอัด
ใช่ใช่
ใช่ไหมสมัยมัธยมน่าจะเคยเล่นประกวดได้อะไรนิดๆหน่อยๆแนวประมาณเนี้ย
อืม
คือขนาดคนผมเป็นคนกดอัดนะผมยังรู้สึกแบบโหตื่นเต้น
เออ
คือมันแบบลุ้นตามว่าแบบจะได้หรือเปล่าเนี่ยคือเพลงมันก็ค่อนข้างจะแบบมี
ครับ อ่า
detail ที่ค่อนข้างเยอะด้วยครับ
แล้วก็เร็ว
ใช่ครับ
ลุงเขาฟิตกันมาก
เพลงนี้จะค่อนข้างเร็วอะครับ
ครับ
แบบโห200เลย
แต่ผมไปดูลุงเขาเล่นสดน่าจะมี210อ่ะ
<laughs> รับโจทย์มา ใช่
220อ่ะแบบเร็วมากอ่ะ
เร็วมาก
ครับ
ครับแต่ว่าเราเอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน
<laughs>
นะครับ
ก็ถือว่าดีเลยนะครับใช่มันดีครับใช่ครับ
สนุกดีครับสนุกดีก็ยังไงฝากติดตามกันครับน่าจะลงที่ช่อง Vintage เร็วๆนี้หลังจากคลิปนี้ปล่อยก็น่าจะลงแล้วแหละ
ครับ
นะครับโอเคครับ
โอเคครับ